คุณธรรมที่ทำมาตั้งแต่ภพชาติในอดีต ให้แก่พระราชาได้ทรงทราบ เพราะท่านมีความสามารถพิเศษคือ เป็นคนระลึกชาติได้ ธรรมทัตบัณฑิต พาชาตปานีไปเฝ้าพระราชา ด้วยความเบิกบานใจทีเดียว ได้กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช ชาตปานีนี้เนี่ย เป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่ ขอพระองค์จงทรงตั้งชาตปานีนี้เนี่ย เป็นผู้รักษาสวนเถิดพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามชาตปานีว่า ท่าน เป็นผู้ประกอบไปด้วยองค์สี่จริงหรือ ไม่ได้รับคำยืนยันว่าใช่ ก็ทรงรู้สึกชงนพระทัย เพราะพระองค์ก็ยังไม่ทราบว่า คุณธรรมสี่ประการ ที่ว่ามานั้น เป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากที่รับสั่งเป็นนั้น ก็เพื่อจะหาทางกำจัด ปุโรหิตเท่านั้นเอง พระองค์ยังตรัสถามว่า องค์สี่ประการของท่าน มีอะไรบ้างล่ะ ชัตตปานีทูลตอบว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์เป็นผู้ไม่ริษยา เป็นผู้ไม่ดื่มน้ำเมา เป็นผู้ไม่ติดในความรัก เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในความไม่โกรธ ข้าแต่มหาราช ชื่อว่าความริษยา ไม่มีแก่ข้าพระองค์ น้ำเมา ข้าพระองค์ก็ไม่เคยดื่ม ความรักและความโกรธในผู้อื่น ไม่เคยมีแก่ข้าพเจ้าเลยพระเจ้าค่ะ พระราชาสดับแล้วก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจ เพราะคนในโลก ที่จะปฏิบัติให้ได้อย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หาได้ยาก แม้แต่พระองค์ขณะนี้เนี่ย ก็ยังตกอยู่ในความรักและความชัง มีความริษยาแน่นอยู่ในพระทัย ได้ตรัสถาม ดูก่อนชัตตปานี ท่านเป็นผู้ไม่ริษยาหรือ จริงพระเจ้าค่ะ ท่านเห็นเหตุอะไรจึงเป็นผู้ไม่ริษยา ชาตปานีก็กราบทูลถึงแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ท่านเป็นผู้ไม่ริษยา และไม่มักโกรธให้ฟัง ส่วนว่า แรงบันดาลใจ ในการทำความดี จะมีอะไรบ้างนั้น เอาไว้วันต่อไป เราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ จากเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่า ผู้ได้ชื่อว่าเป็นสัตบุรุษที่แท้จริงนั้น ต้องประกอบไปด้วยกายสุจริต วจีสุจริต และก็มโนสุจริต เมื่อมีความสุจริตมากเข้า ก็กลายเป็นผู้มีคุณธรรม ที่ฝังแน่นอยู่ภายในใจ ทำให้ไม่กล้าทำบาป ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เมื่อถึงคราวคับขัน เทวดาทั้งหลายก็อยากจะช่วยเหลือ คนดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เพราะธรรมดาคนดีนะ เทวดามักจะคุ้มครองอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคน มั่นคงในความดี และบุญบารมีที่เรากำลังสั่งสมกันอยู่เป็นประจำนี้ เมื่อเราสั่งสมความดี สร้างบุญบารมีกันมากเข้า บารมีธรรมนี่แหละ จะอำนวยผลให้เราประสบความสุข และความสำเร็จไปทุกภพทุกชาติ ดังนั้น ให้รักในการทำความดีกันให้มากๆ และก็หมั่นปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงที่พึ่งภายใน คือพระรัตนตรัยกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้ง แทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์